พลร่มหมวกแดง เอส เอฟ เก้าหนึ่งหนึ่ง หน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษของกัมพูชา เดิมทีเรียกว่ากรมปฏิบัติการพิเศษที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ครับ ความเป็นมาและความย้อนแย้งของหน่วยดังกล่าว โดยกองทัพกัมพูชาน่ะมีวิวัฒนาการทางประวัติศาสตร์ที่วุ่นวายและไม่ต่อเนื่อง ก็อย่างที่พวกเรารู้กันของสงครามกลางเมืองภายในประเทศ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองจบลงมันก็ไม่แปลกนะครับว่าทำไมเขาถึงปลูกฝังให้ทหารเป็นใหญ่ในประเทศ ซึ่งโดนการแทรกแซงจากภายนอกและสงครามกลางเมือง และจุดเปลี่ยนที่สำคัญของกัมพูชาเกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คือยุคของเขมรแดง และยิ่งชัดเจนขึ้นหลังเหตุการณ์รัฐประหารในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ช่วงเวลานี้เองครับที่อำนาจทางทหารถูกรวมไปอยู่ภายใต้การควบคุมส่วนตัวของสมเด็จฮุนเซนทำให้ทหารไม่สามารถทำหน้าที่ตัวเองได้แบบเต็มที่เท่าไหร่แต่ทหารถูกใช้เป็นเครื่องมือตามใจผู้นำซะงั้นจนกระทั่ง สี่ ปีต่อมาครับหน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษหรือ เอส เอฟ เก้าหนึ่งหนึ่ง ได้ถือกำเนิดขึ้นหลังเหตุการณ์นายวันวันหน่วยรบพิเศษที่ได้รับการฝึกตามมาตรฐานตะวันตกเพราะสหรัฐอเมริกาลงมาฝึกให้เองแหละทำให้หน่วย เก้าหนึ่งหนึ่ง มีภาพลักษณ์ที่มองว่าเป็นกองกำลังพิเศษจริงๆมีความเป็นมืออาชีพและทันสมัยแต่ในทางปฏิบัตินะครับองค์กรดังกล่าวได้กลายมาเป็นเครื่องมือการบังคับใช้กฎหมายเล่นงานนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามและคุ้มครองราชวงศ์ฮุนเซนส่วนแบบแผนที่ออกแบบมาให้เป็นหน่วยจู่โจมทางอากาศหน่วยจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบกคุ้มกันข่าวกองบลาบลาบลาแต่เมื่ออยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของฮุนเซนก็หมดสภาพไปกลายมาเป็นคนรับใช้ของตระกูลซะงั้น ถึงแม้ว่าคนฝึกให้จะเป็นสหรัฐอเมริกาและก็ตามนะครับภารกิจหน้าที่ก็เหมือนเหมือนกันแต่การปกครองของทั้งสองประเทศก็แตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงจริงๆแล้วหน่วยรบพิเศษเขมรเกิดมาก่อนหน้านี้ถึง ห้าสิบ ปีกับหน่วยรบพิเศษเขมร เอฟ เอส เค และเริ่มนั้นหน่วยนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับมีขนาดเล็กประมาณ สามร้อยห้าสิบ นายก่อตั้งขึ้นมาจากนายทหารสหรัฐคนหนึ่งนะครับชื่อว่าพันโทรอนนี่เมนโดซาซึ่งได้รับมอบหมายให้ประจำทีมส่งมอบยุทโธปกรณ์ให้กับทหารกัมพูชาโดยแกน่ะมีวัตถุประสงค์จัดตั้งขึ้นเพื่อให้เป็นหน่วยรบที่สามารถปฏิบัติการต่อต้านการก่อความไม่สงบและสงครามกองโจรเคยมีส่วนร่วมในสงครามยุคเขมรแดงมาแล้วคือยุทธการกำปงจามและการปิดล้อมกำปงเสลาก่อนที่กรุงพนมเปญจะแตกพ่ายในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า และหน่วยนี้ก็ได้หายไปเลยพี่น้อง ดังนั้นความเชื่อมโยงระหว่าง เก้าหนึ่งหนึ่ง และ เอฟ เอส เค ในอดีตนะครับมีหน้าที่แตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิง เอฟ เอส เค เกิดขึ้นมาต่อสู้กับเขมรแดงส่วน เก้าหนึ่งหนึ่ง เกิดขึ้นมาต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามกับตระกูลฮุนเซนแต่ก็ยังถูกเรียกว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกัมพูชา หลังจากที่หน่วยรบพิเศษเขมรแดงแตกพ่ายไปนะครับ ยี่สิบสอง ปีต่อมากัมพูชาโดนรัฐประหารโดยฮุนเซนเขาก็ได้ทำการรวบรวมกองกำลังเฉพาะกิจขึ้นมานะครับคือกองพลน้อยที่ เจ็ดสิบ ซึ่งเป็นหน่วยอารักขาพระองค์ได้รับการสนับสนุนมาจากเวียดนามทำการก่อรัฐประหารหลังจากนั้นก็เดินลูบมือเข้ามาเลยครับเพราะว่าแตกพ่ายไปแล้ว ฮุนเซนก็ได้ทำการรวบรวมอำนาจการควบคุมกองทัพเข้ามาเป็นของตัวเองโดยได้ใช้กองกำลังที่จงรักภักดีของตัวเองนะครับซึ่งเคยเป็นเขมรแดงเข้ามาปราบปรามพรรคการเมืองทหารฝ่ายตรงข้ามคือพรรคฟุนซินเปกนำโดยเจ้านโรดมเลินฤทธิ์จนแตกพ่ายไป หลังจากนั้นเป็นต้นมาฮุนเซนก็สามารถชนะการเลือกตั้งได้มาโดยตลอดถึงแม้ว่าชาวบ้านจะสงสัยเกี่ยวกับการเลือกตั้งไม่น้อยครับและเรื่องทุจริตปราบปรามฝ่ายค้านแต่นั่นก็ไม่อาจที่จะหยุดชายคนนี้ไปได้สรุปเขาเป็นคนที่ปกครองประเทศไปนานกว่า สามสิบแปด ปี กลับมาสู่ไทม์ไลน์ปัจจุบันกันเลยดีกว่านะครับหลังจากการรวบรวมอำนาจทางทหารจนแล้วเสร็จนะฮุนเซนต้องการที่จะสร้างระบอบการปกครองใหม่ให้ประเทศมีเสถียรภาพขีดความสามารถเฉพาะทางที่มีความทันสมัยและมีหน่วยรบพิเศษเป็นของตัวเองตอนนั้นนายฮุนมาเน็ตนะครับมียศพันเอกเป็นผู้บัญชาการกองพลที่ เจ็ดสิบ ได้ขอร้องให้สหรัฐอเมริกานี่แหละช่วยเหลือทางทหารในการสร้างหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายขึ้นมาในกัมพูชาให้หน่อยลูกพี่ฮุนมาเน็ตในตอนนั้นถึงขั้นบินไปร้องขอเลยนะครับจนนำไปสู่การจัดตั้งกรมปฏิบัติการพิเศษที่นายวันวันซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการเฉพาะด้านการต่อต้านการก่อการร้ายและการช่วยเหลือตัวประกันชุดแรกของกัมพูชาโดยทางสหรัฐได้ส่งคนบินมาฝึกและมอบเงินให้กับกัมพูชาเลยนะครับเอาเงินทุนเหล่านี้ไปฝึกฝนบุคลากรในประเทศซะเองนะ การนำกองกำลังพิเศษ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับเข้าสู่การฝึกฝนและมาตรฐานทางทหารของสหรัฐช่วยให้กัมพูชาสามารถสร้างสมดุลต่อกองกำลังชั้นนำในประเทศตนเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอิทธิพลของเวียดนามและก็จีน การฝึกฝนและความเชี่ยวชาญทางยุทธวิธีขั้นสูงแตกต่างจากแบบแผนของประเทศผู้ให้ความช่วยเหลือแบบดั้งเดิมสร้างภาพลักษณ์ที่ทันสมัยและเป็นมืออาชีพให้กับกองทัพกัมพูชาเป็นอย่างมาก จนกระทั่งกรกฎาคม สองพันยี่สิบ กองทัพบกกัมพูชาได้รวบรวมศูนย์การควบคุมเป็นหน่วยรบพิเศษทั้งหมดของกัมพูชานะครับให้เข้ามาเป็นของกองทัพบกทำให้กรมปฏิบัติการพิเศษที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ได้รับการยกระดับและเปลี่ยนชื่อเป็นหน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษแต่ก็ยังคงใช้ชื่อย่อเดิมนะครับคือ เอส เอฟ เก้าหนึ่งหนึ่ง การรวบรวมอำนาจบัญชาการเฉพาะกิจทั้งหมดนะครับไว้ใต้หน่วยงานเดียวอย่างเป็นทางการพลโทฮุนมาเน็ตผู้บัญชาการกองทัพบกในขณะนั้นได้กล่าวในพิธีว่าการยกระดับหน่วยพลร่มกองพลน้อย เก้าหนึ่งหนึ่ง นี้เป็นการรับรองความน่าเชื่อถือความสามารถความเต็มใจและความมุ่งมั่นของกองพลน้อยในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องรัฐบาลที่ชอบด้วยกฎหมายและความมั่นคงของชาติหลังจากถูกรวบรวมศูนย์การควบคุมไปแล้วนะครับ เอส เอฟ เก้าหนึ่งหนึ่ง ถูกจัดโครงสร้างใหม่เพื่อรองรับภารกิจที่มากขึ้นเช่นการต่อต้านการก่อการร้ายการปฏิบัติการสงครามพิเศษและการรักษาความมั่นคงระดับสูงกับคำขวัญประจำหน่วยคือใครกล้าลองหรือใครเจ๋งก็เข้ามาแล โครงสร้างทั้งหมดมีถึง สิบสี่ กองพันนะครับ ถูกแบ่งออกเป็น ห้า ภารกิจหลักได้แก่ กองพันคอมมานโดที่ หนึ่งถึงสี่ จะปฏิบัติการโดดร่มโจมตีทางอากาศลาดตระเวนแทรกซึม กองพันคอมมานโดที่ ห้าถึงเก้า ปฏิบัติการจู่โจมโดยตรง การรบในระยะประชิดหรือ ซี คิว บี สงครามในเขตเมือง อันนี้หมายถึงแนวหน้าอย่างชัดเจนครับ กองพันคอมมานโดที่ สิบถึงสิบสอง รับหน้าที่ซ่อมบำรุงเป็นหน่วยแพทย์หน่วยสื่อสารพลซุ่มยิงและต่อต้านพลซุ่มยิง กลุ่มปฏิบัติการพิเศษที่ สิบสาม หรือ เอส จี สิบสาม ทำหน้าที่อารักขาบุคคลสำคัญและการคุ้มกันระดับสูง กลุ่มต่อต้านการก่อการร้าย สิบสี่ หรือ ซี ที จี สิบสี่ ต่อต้านการก่อการร้ายและการช่วยเหลือตัวประกัน ซึ่งเป็นหน่วยเฉพาะทางชุดแรกของกัมพูชา ขอบเขตภารกิจของ เอส เอฟ เก้าหนึ่งหนึ่ง นั้นกว้างขวางโคตรๆนะครับ ครอบคลุมไปถึงการโจมตีทางอากาศและปฏิบัติการทางอากาศ หน่วยจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบกคุ้มกันข่าวกองเยอะแยะมากมายนะครับ ปัจจุบันนี้มีการเสริมอาวุธเคมีและนิวเคลียร์เข้ามาอีก เรียกได้ว่าโคตรทันสมัยเลย ส่วนการรวบรวมหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายและหน่วยคุ้มกันเข้าด้วยกัน ดูเหมือนจะขัดแย้งกันนิดหนึ่งนะ แต่ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นในข่าวคือการนำมาใช้ปราบปรามคู่แข่งการเมืองซะมากกว่า แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ สามประสานที่แท้จริงของกัมพูชาก็คือ เอส เอฟ เก้าหนึ่งหนึ่ง กองพลที่ เจ็ดสิบ และก็บาร์บีคิว เพียงแต่ว่าผลงานของสามประสานนี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ มีแต่ให้เห็นในช่วงสงครามชายแดนคือ ทั้งสามหน่วยเนี่ยได้ทำการปิดล้อมคฤหาสน์ของฮุนเซน เรามาแยกประเภทกันดีกว่านะครับ คือกองพลที่ เจ็ดสิบ เป็นหน่วยอารักขาพระองค์ชุดแรกที่จัดตั้งขึ้นโดยฮุนเซน ยาวนานมากว่า สามสิบ ปี ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพเวียดนามในช่วงแรก หลังๆมาเนี่ยก็หักเหลี่ยมกับเขาซะงั้น บุคลากรส่วนใหญ่ก็มาจากอดีตทหารเขมรแดงล้วนๆ ที่มีประสบการณ์การสู้รบสูง หน่วยนี้มีบทบาทที่สำคัญในการทำรัฐประหารปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เอส เอฟ เก้าหนึ่งหนึ่ง ได้รับการฝึกฝนจากสหรัฐอเมริกา หลังจากไปวิงวอนอ้อนวอนเขาอยู่นานครับ กองบัญชาการองครักษ์ บี เอช คิว ได้รับการสนับสนุนและฝึกฝนจากกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน ตลอดทศวรรษที่ผ่านมาจีนโดเนตอาวุธให้แบบเบิ่มๆคือลือ เช่น ยานเกราะรถถังเครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ก็มาจากประเทศจีนทั้งนั้น โครงสร้างสามภาษาเหล่านี้เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญอย่างยิ่งของระบบการปกครองของฮุนเซน ในการบริหารจัดการการอุปถัมภ์จากมหาอำนาจคู่แข่ง เช่นสหรัฐจีนและก็เวียดนาม ด้วยการอนุญาตให้หน่วยรบชั้นนำแต่ละหน่วยรับการฝึกฝนและยุทโธปกรณ์จากประเทศที่แตกต่างกัน ทำให้ผู้นำกัมพูชาสามารถเพิ่มขีดความสามารถทางทหาร แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่สามารถป้องกันมหาอำนาจใดๆนะครับให้เข้ามาครอบงำกองทัพได้ทั้งหมด แต่ไปไปมาๆการควบคุมและการสั่งการทำให้สามประสานเนี่ยกลายมาเป็นกองทัพส่วนตัวของตระกูลฮุนเซนซะงั้น เอส เอฟ เก้าหนึ่งหนึ่ง ไม่เพียงแค่ทำหน้าที่เป็นหน่วยรักษาความมั่นคงภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการปกป้องอธิปไตยของกัมพูชา ในความขัดแย้งชายแดนกับประเทศไทย ซึ่งเราจะสังเกตง่ายๆก็คือหมวกแดงนั่นเองแต่ถ้านับมาตั้งแต่ความขัดแย้งที่ปราสาทพระวิหารปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายในปีห้าสี่กองทัพกัมพูชาโดยเฉพาะหน่วยรบพิเศษเติบโตขึ้นและก็แข็งแกร่งขึ้นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่โคตรทันสมัยเลยการใช้หน่วยรบที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีไปประจำการที่พื้นที่พิพาทชายแดนแสดงให้เห็นว่ากัมพูชาก็มีของดีอยู่เหมือนกันนะครับก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละที่เห็นได้ชัดและเป็นบทเรียนที่สำคัญให้กับกองทัพกัมพูชาคือการสู้รบที่ปราสาทตาควายนะครับเพราะมันมีรายงานว่าหน่วยรบพิเศษ เก้าหนึ่งหนึ่ง ได้รับภารกิจให้ทำการบุกชิงปราสาทตาควายแต่ก็ยังมีข่าวร้ายว่าไม่สามารถบุกขึ้นมาได้ก็ตุเย่ไปหมดนั่นแหละ ถ้าใครดู TikTok ในตอนนั้นก็จะเห็นข่าวรูปทหาร เก้าหนึ่งหนึ่ง เต็มฟีดไปหมดเลยในระหว่างการสู้รบ ห้า วันก่อนที่ฮุนเซนจะได้สั่งให้หน่วยรบบาร์บีคิวนะครับปกป้องคฤหาสน์ของตัวเองส่วน เก้าหนึ่งหนึ่ง ก็ถูกส่งไปอย่างแนวหน้าทำการสู้รบแย่งชิงพื้นที่และการแทรกซึมจู่โจม แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับข้อพิพาทชายแดนก็ยังไม่จบข้อพิพาทด้านสิทธิมนุษยชนในประเทศก็ถูกพูดถึงอย่างเยอะเพราะหน่วย เก้าหนึ่งหนึ่ง น่ะเป็นหน่วยรบพิเศษของตระกูลฮุนเซนถูกสั่งให้ไปปราบปรามกลุ่มผู้ประท้วงภายในประเทศจนทำให้องค์กรสิทธิมนุษยชนในสหรัฐอเมริกาออกมาเรียกร้องให้กระทรวงกลาโหมสหรัฐยุติความช่วยเหลือต่อหน่วยทหารที่มีประวัติการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างชัดเจนอย่างกองพลน้อยพลล่มที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง แต่กองพลที่ เจ็ดสิบ และหน่วยองครักษ์บาร์บีคิวนะครับไม่ได้ถูกพูดถึงเพราะคนที่ฝึกให้เป็นคนละประเทศการเรียกร้องดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและซ้ำไปซ้ำมาการใช้กองกำลังพิเศษเข้าไปนวดชาวบ้านอย่างในปี สองพันสิบสี่ นะครับคือการปราบปรามแรงงานทหารจากหน่วยบัญชาการพิเศษ เก้าหนึ่งหนึ่ง ถูกส่งเข้าไปเพื่อหยุดการเดินขบวนเรียกร้องขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในกรุงพนมเปญ ทหารจากหน่วย เก้าหนึ่งหนึ่ง ก็ใช้กระบวนท่าทั้งหมดนี่แหละใส่ประชาชนแบบนวดเน้นๆไปเลยจนถูกองค์กรสิทธิมนุษยชนด่าเขาให้ว่าไอ้เฮียนี่มันพลเรือนมือเปล่านะเว้ยปฏิบัติการดังกล่าวจบลงด้วยการจับกลุ่มพระสงฆ์ห้ารูปและพลเรือนอีกสิบคนซึ่งเป็นการบ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าถ้าเรียกร้องอะไรแบบนี้ในประเทศกัมพูชานะจะต้องเจอกับกองกำลังสูงสุด อันนี้ยังไม่รวมถึงข้อกล่าวหาการทรมานและการควบคุมตัวโดยไม่ชอบคืออุ้มไปยังฐานบัญชาการของหน่วยเลยจนทำให้ผู้ถูกควบคุมตัวบางคนนะครับถึงกับยอมรับสารภาพกับสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำเพราะการถูกทำร้ายอย่างหนักเช่นการกดหัวลงน้ำและเมื่อเจ้าหน้าที่สิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติพยายามสอบสวนข้อกล่าวหาดังกล่าวนี้ที่ฐานทัพ เก้าหนึ่งหนึ่ง นายทหารระดับสูงต่างๆก็ออกมาปฏิเสธแต่เมื่อเจอกับแรงกดดันมากมายก็ต้องสะง่องไปจนต้องยอมปล่อยตัวนักโทษไปนะครับหลังจากออกมาแล้วก็แทบอยู่ไม่ได้เลยเพราะต้องเจอกับภัยคุกคามที่เจ้าหน้าที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ใช้หน่วยรบพิเศษพลร่มหมวกแดงนี่แหละในการต่อต้านการก่อการร้ายแต่ฮุนเซนกลับเอาหน่วยดังกล่าวนะเข้าปราบปรามประชาชนและก็พระสงฆ์ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่คำนวณไว้แล้วล่วงหน้าสิ่งเหล่านี้เองแสดงให้เห็นถึงหลักนิยมการใช้กำลังที่เหนือกว่าสร้างความตกใจและก็ข่มขู่โดยใช้ชื่อเสียงด้านความเป็นมืออาชีพของ เอส เอฟ เก้าหนึ่งหนึ่ง รัฐบาลกัมพูชามองว่าการรักษาความมั่นคงทางการเมืองและการหยุดยั้งการประท้วงที่อาจขยายตัวเป็นภัยคุกคามต่อเสถียรภาพระดับสูงซึ่งมันสมควรต่อการตอบสนองด้วยการใช้ทหารขั้นสูงสุดนอกจากนี้การที่นายพลระดับสูงหลายคนนะครับได้รับผลประโยชน์มากมายจากหน่วยนี้ยังเชื่อมโยงไปถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวกับฮุนเซนด้วยและวัฒนธรรมการที่ไม่ต้องรับโทษที่หยั่งลึกในกัมพูชาทำให้หน่วยงาน เอส เอฟ เก้าหนึ่งหนึ่ง สามารถปฏิบัติการรุนแรงต่อพลเรือนได้โดยไม่ต้องกลัวการสอบสวนหรือการดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้น วิวัฒนาการโครงสร้างทางทหารโดยเฉพาะการยกระดับและจัดโครงสร้างของ เอส เอฟ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าหน่วยรบพิเศษดังกล่าวของกองทัพอยู่ภายใต้การควบคุมของตระกูลฮุนเซนแล้วเขาก็สร้างระบบนายพลขึ้นมาอีกทีแต่ละคนก็จะเป็นหนี้บุญคุณของฮุนเซนอีกซึ่งเป็นกลไกที่สำคัญในการรักษาอำนาจมานานกว่าสามทศวรรษ ส่วนการแต่งตั้งฮุนมาเนตบุตรชายนะครับให้ดำรงตำแหน่งสำคัญทางทหารรวมไปถึงการเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้ตอกย้ำถึงการพยายามในการรักษาอำนาจของตนเองโดยมีกองทัพเป็นกลไกในการคุ้มครองอำนาจ การฝึกฝนและหลักนิยมที่ได้รับจากภายนอกไม่ได้ถูกนำไปใช้ตามเจตนารมณ์ดั้งเดิมของผู้ให้จากเดิมคือต่อต้านผู้ก่อการร้ายแต่ในตอนนี้หันมารับใช้ตระกูลฮุนเซนทำทุกอย่างเพื่อรักษาอำนาจทางการเมือง ทำให้ เอส เอฟ เก้าหนึ่งหนึ่ง กลายเป็นหน่วยทหารที่เข้ามาแทรกแซงทางการเมืองได้โคตรบ่อยเลยครับมีผลประโยชน์ใช้สอยทั้งสองด้านอย่างในกรณีปราสาทตาควายใช้กำลังเฉพาะทางนะในการบรรลุผลทางการเมืองและอธิปไตยในข้อพิพาทชายแดนอย่างที่สองคือกรณีโรงงานยางจริงใช้ยุทธวิธีขั้นสูงที่ได้รับการฝึกฝนมาเข้าปราบปรามผู้ประท้วงพลเรือนการที่ประเทศคู่ค้าทางทหารยังคงให้การสนับสนุนกับกองกำลังพิเศษนะครับแสดงให้เห็นว่าความช่วยเหลือทางทหารต่างประเทศแม้จะมีเจตนาเพื่อสร้างศักยภาพในการรักษาสันติภาพแต่ก็อาจส่งผลโดยไม่ได้ตั้งใจในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกลไกการฉายอำนาจของระบอบอำนาจนิยมในกัมพูชา และถ้าคุณชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ